มาไล่ผ่านแล้วทุกคนมาไล่ผ่านแล้ว เอามานั่งท่ายกินนี่มันจะมันจะต่ำเหาะเนาะ ฮะทีมงานเฮามาได้กระเหาะสองตัว กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ตอนนี้กะ ยังอยู่ป่าคือเก่าทุกคนเลย สิไปหาเลาะป่าคือเก่าทุกคนเลยมื้อนี้กันนะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งเติบทุกคนเลย แต่ว่ามื้อนี้นี่ห้อยห้อยหมูไหม้แล้วมื้อนี้ สิพาหมาลงไปหา ลงโกนลงไปหาไล่หมูพระทุกคนเลย อาจจะเจอหมูนะมื้อนี้พอหมูแล้วมื้อนี้ ไปทุกคนเดินทาง เอ้ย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  มาไล่ผ่านแล้วทุกคนมาไล่ผ่านแล้ว เอามานั่งท่ายกินนี่มันจะมันจะต่ำเหาะเนาะ แลนปุ่นละทุกคน เสียงมาแล้วเสียงไม่ไหวปุ่นละ มาอย่างไรอยู่ทุกคนมาอย่างไรอยู่ ชุดเฉียงอีกแล้วทุกคนชุดเฉียงอีกแล้ว มาทันไม้แล้ววันนี้กัน โอ้ ห้อยความทางเลยทุกคน นี่ อ่านว่าลงกูนเพื่อนทุกคนนะ โอ้ ตอนนี้นี่ มานี่ความจากดงตัวมันไหล ความโกนตัวมันไหลมันลงโกนไหมทุกคน นี่มาลงโกนนี่ เป็นผู้ลงไปนะทุกคนนะแต่ว่าเฮาสิไปลัดดุลุ่มนะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่นั่น แต่ว่าตอนนี้เสียงหมายังเงียบอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันปะหมายังบ่ทันปะหมายังบ่ทันมาทุกคน ยังบ่ได้ยินเสียงหอนเลย เห็นแล้วสองตัวยังสองตัวทุกคน ยังสองตัวบ่ทันมา จุบ พูดเสียงหอนอยู่หลุมพุ่นทุกคนเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ปะแล้วทุกคนปะแล้วนี่เสียงหอนแล้ว อยู่หลุมโกนมานะทุกคน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแล่นซื่อๆเลยทุกคนเลยเฮาก็เลยลัดประทันไปเรื่อยๆไปหน้าเลย จากบ่อนเฮาที่พักมาพี่ ความดงความโกนลายดงนะทุกคนนะ จะมาลงโกนไม้ โกนนี้มันก็ตกพุ่นละเขตพลานทุกคนเลย ตกเมืองพลาน เฮ้ย เฮ้ย ยังสองตัวพรันมาทุกคนนะเห็นแล้วสองตัว แต่ว่าเสียงหอนชุดเสียงแต่ว่าคือสีปะแหละ เฮากำลังเฮเอา นี่ มาละสามทุกคนยังตัวหนึง ยังตัวหนึงบ่เห็น อ่ะตอนนี้ก็มาครบแล้วทุกคนเลย เอาเดินทางเลาะป่าต่อนะ อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็สิเข้าดงบน บนหมูเคยอยู่นะทุกคน ดงนี้ดงกว้างทุกคน แต่ว่าหมูเคยอยู่ตลอดนะ มาเอาทุกคนมาเอาจานอาจจะหมู เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยทุกคนเลยปะเลย ฮะทุกคนตอนนี้ก็จะเดินทางกลับที่พักทุกคนนะ วันนี้แสดงว่าบ่มานแล้วทุกคนเลยไล่ยังก็บ่ได้ แต่ว่ากระเหาะไก่ขวาก็พออยู่แต่ว่า <coughs> มันบ่ได้ยิงมันทุกคนเลย มาไล่แล้วมัน มันบินแล้วมันบ่ฮ้องมันมันไปเลย อันนี้เราสิเดินทางกลับที่พักทุกคน มาทีมงานเฮาว่าทีมงานเราสิมานยังมื้อนี้ โอ้ เห่าปลากัง เห่าบ่ได้ ปลากังทุกคน ฮะเดินทางมาที่พักทุกคน แต่ทีมงานเราก็ยังบ่ทันมานะทุกคนนะ เอามาฮอดก่อนมานี่ นี่ก็ พาทีมงานมาแล้วทุกคนเลยให้ดูให้กิน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ สีนึ่งข้าวก่อนทุกคนเลย แบตกะเฮาใกล้เฮาก็ใกล้สิเบิดแล้วทุกคนเลย
ก็ห่อเขาเขาเขาห่อนะเดี๋ยวส่งผ้านั่นไปจังเนาะ
ฮะทีมงานเฮามาได้กระเหาะสองตัว
มันยังเลยหลังเก่ามันเลย
นำทางไปพวก นำไปพวกมันอ้อยทางรถไปพวกมันอ้อเชื่อเลย
ทางรถเถอะ
ไปไปห้ามไปพุ่นเลย
ไปพุ่นเลยความโหยกับ ไปตามเส้นทางเช่นมาตรฐานพุ่นเลย นำทางพุ่นก็โอ้ชื่อด่านน้ำรบ ทางเขามาพุ่นเลย
ไปรู้มันมี เขตโอดห้องมีมีถ้ำบอก
ที่เลย
มีหลุมมัน เขตโอดห้องเซลอยู่ คือจะมีถ้ำ ไปหลุมทางทางไปทางเทิง
มันหลายทางในมุตทางรถไทย ทางเยอะเลยล่ะบอก
อันนี้ไปตอนนั้น มันมีหกไปตามทาง ตัวโลกนี้มันหก มันจะเออไปตามทาง
มันนี่เห็นก็หอกเลย ไปบ่เห็นทางเลย
ไปก่อนนะ
โอ้มันโลกบ่เป็น
มันมีไว้ด้วย ไม้ทุบมัน
คุณ หาคุณเด้ลอยมาแทง เนินไกลนอน โอ้บ่เห็นเลย
ไล่ไล่ไปเชื่ออยู่นอกทาง
แล่นชื่อหน้าเลย ไปเลยเลยชุดเสียงไว้ๆไปความทาง ลงโกนบนเอิ้นมาชุดเสียงลงหลุมบน
โอ้ย พันเลย
ผ่านตุยลุยอยู่ เอ้า ที่บ่
ครับ